เดี๋ยวเราจะไปดูเหมืองปิล๊อกกันนะคะวันนี้ ตอนนี้มันหนาวประมาณ 16 องศานะคะที่ อำเภอทองผาภูมินะที่เขาขึ้นมา จากที่เช็ค นี่เป็นทางเข้าไปชมเหมืองปิล๊อกนะคะ ด้านในก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบนะ สังเกตได้จากในคลิปนะคะ นี่เขาจะมีบอก อ๋อ มีให้เดินไป บังเกอร์ เตยเหาะสะพานหินเรียง ลมแรงมากนะคะ โอ้โห อากาศตอนเช้านี่แนะนำ
ถ้ากางเต็นท์ได้คนเพียบเลย
อากาศดีมากนะคะ ลมพัดตลอดเลยตั้งแต่เมื่อวานแหละ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
อืมกุ๊กนอน ไม่มีอะไรให้กินหรอกลูก
ไงจ๊ะ
ไม่มีอะไรนะจ๊ะ
<coughs> เขาบอกมีลูกอ๊อดยักษ์ด้วยนะแม่
มีต้นฝรั่งเยอะแยะเลยแต่ ฝรั่งเยอะแยะเลย
อันนี้น้ำใสมากเลยนะคะทุกคน
เอาไว้ให้เขาเถอะ
น้ำใส โอ้นั่นไงปลาคาร์ฟ
ใช่เขาให้เขาเองเขาให้อาหาร
มีปลาคาร์ฟ น้ำใสแจ๋วเลยอะ
ถึงเวลาเขาให้อาหารเขา ทำหมด
อ๋อ นี่เครื่องจักรเก่าๆ
ใช่นี่เป็นเหมืองสมัยก่อนลุงเจ๊เทียมเนี่ยนะมันเป็นช่างแบบนี้ ตั้งเครื่องอะไรเครื่องจักร จำไม่ได้ว่ามันใช่ที่ใส่รองเท้าหุ้มส้นขี่รถมอเตอร์ไซค์
เก่ามากอะ อะไรเนี่ย เห็นไม่ชัดเลย
ก็เก็บไว้โชว์ให้ก่อน ไม่เห็น
นี่อุปกรณ์เก่าทั้งหมดเลย เครื่องจักรต่างๆนะคะ
เดี๋ยวเพาะต้นไม้
อันนี้ก็เป็นแบบพวกอุปกรณ์ที่เขาใช้ ทำเหมืองเมื่อก่อนอะ โอ้คือแบบเก่ามาก เขาวิ่งเล่นกัน
หาไม่เจอยัง
ไหนอะลูกอ๊อดยักษ์
ในหินเรียง
ไหนไปไหน เราจะไม่หมดความพยายามกับ ลูกอ๊อดยักษ์ แต่ก็ยังหาไม่เจอ อยู่บ่อนี้แหละลูกอ๊อดยักษ์อะ
มันมีสะพานหินเรียง ที่หินเรียงทำ
ไม่เห็นมีเลยอะ
มีมันตายไปแล้วมั้ง
หรือว่ามันไม่ออกมา
แล้ว